พรรคประชาชาติพร้อมที่จะโหวตคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นการปิดประตูให้พรรคกล้าธรรมเข้าร่วมรัฐบาล ขยับขึ้นมาได้ถึง58เพียงแค่มีกระทรวงหลักกระทรวงเดียวก็คือกระทรวงเกษตรการเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคภูมิใจไทยจะเจอคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือพรรคกล้าธรรมมันก็คือการตัดแขนตัดขาบอนไซไม่ให้พรรคกล้าธรรมเนี่ยมีกำลังมีอิทธิฤทธิ์ที่จะไปขัดขวางไม่ให้คนตระกูลชิดชอบเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากนายกรัฐมนตรีอนุทิน
อะไรคือจุดพลิกสถานการณ์
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองชนิดกลับจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยหลังจากข่าวจากทีวีช่องหนึ่งการจัดตั้งรัฐบาลจบแล้วผู้กองกับนายกอนุทินจะไปพบกันกับ super very very VIP คนหนึ่ง
ปล่อยข่าวที่ไม่ควรปล่อยอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับการเมืองไทยมันไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นปกติทำให้การตัดสินใจร่วมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนี่มันง่ายเหลือเกินกดปุ่มปั๊บเดินไปปุ๊บ ผมว่าเขาน่าจะมีอะไรไปผูกมัดไว้เป็นเงื่อนตายที่จะผูกเจ้าของพรรคเพื่อไทยถ้าเห็นร่องรอยว่าจะหักหลังกันเมื่อไหร่ก็กระตุกเชือกทันทีบ่วงก็จะรัดคอเลยโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้
คุณไทกรถอดรหัสไหนเกิดอะไรขึ้นคะกับน้ำเงินกับเขียวเนี่ยค่ะตอนนี้
กล้าธรรมจะได้เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยมีอยู่เพียงเงื่อนไขเดียวก็คือคณิตศาสตร์ทางการเมืองที่แกนนำภูมิใจไทยเขาไม่ไว้วางใจต่อพรรคเพื่อไทยกลัวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะ ดัดหลัง ในกรณีที่ถอนตัวแล้วทำให้รัฐบาลของ นายกอนุทิน ล่มลง แต่วันนี้ ดูท่าว่าโอกาสที่พรรคกล้าธรรม จะได้เข้าร่วมรัฐบาลนั้น แทบจะเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยเต็มทีครับจะมีถึง 5% หรือ 1% หรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้ เพราะว่าการไปปรากฏตัวของพรรคประชาชาติโดยมติพรรคนะครับที่สส4คน นำมติพรรค ไปยื่นให้กับภูมิใจไทยว่า พรรคประชาชาติทั้ง5คนนั้น พร้อมที่จะ ลงคะแนนโหวต คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ถือว่าเป็นการปิดประตู แทบจะไม่มีช่องทางให้พรรคกล้าธรรมเข้าร่วม รัฐบาลในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วครับ
งั้นคุณธรรมนัสอาจจะต้องไป ภาวนาหรือขอพรจากแสงเหนือหรือเปล่าคะ
ถ้าผมจะพอแนะนำร้อยเอกธรรมนัส ได้นี่ก็ผมอยากจะแนะนำให้ท่านเนี่ยได้ ตั้งหลัก ทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้าน
อืม
เนื่องจากเชื่อว่า ร้อยเอกธรรมนัสน่าจะมีของมีความลับอะไรอยู่ในมือ น่าจะนำมาใช้ประโยชน์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาล หรือทำให้รัฐบาลนี้อายุสั้นได้
อืม
ไม่ต้องทำเองก็ได้ครับ ก็ส่งข้อมูลนั้นให้กับพรรคประชาชน หรือส่งข้อมูลนั้นให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งน่าจะมีประโยชน์ในการควบคุม การทำงานของรัฐบาล อนุทินในอนาคต ทำให้พวกเสือหิวทั้งหลายเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะ ปล้นเอาเงินงบประมาณของพี่น้องประชาชน ไป เป็นสมบัติส่วนตัวได้อีกตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากกว่า
อืม
และอีกอย่างหนึ่งจะทำให้ ความมีเกียรติภูมิของพรรคกล้าธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้น การเมืองไม่ใช่เรื่อง การทำหน้าที่เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่มันเป็นการวางแผนระยะยาว ซึ่ง พรรคกล้าธรรมก็ต้องรู้ว่า พี่น้องประชาชนในประเทศไทย ลงคะแนน เห็นชอบให้มีการ ร่าง รัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ขึ้นมา ซึ่ง มาตราที่เขาไม่แตะกันก็คือหมวด1หมวด
อืม
2ส่วนมาตราอื่นๆก็สามารถที่จะจัดการได้ เรื่องนี้พรรคกล้าธรรมน่าจะร่วมผสมลง รณรงค์ให้การแก้รัฐธรรมนูญ ให้เป็นประชาธิปไตย หรือเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มีส่วนเชื่อมโยงกับอำนาจนอกระบบเช่นกรณีการได้มาของสวซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะมี ในระบบรัฐสภาไทย
อืม
เราไม่ควรที่จะได้สมาชิกวุฒิสภาแบบนี้ เพราะ วุฒิสมาชิกแบบนี้มันทำให้เกิด องค์กรอิสระซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคนที่อยู่หลังฉาก
อืม
เรื่องนี้จะเป็นการล้างภาพลักษณ์ของพรรคกล้าธรรมได้ดีนะครับไม่ต้องไป ออดอ้อนไม่ต้องไป เหมือนกับอ้อนวอนร้องขอเพื่อจะเข้าร่วมรัฐบาลผมดูแล้วว่ามันจะทำให้พรรคเพื่อไทยประธานโทษพรรคกล้าธรรมเสื่อมลง
อืม
มากกว่าที่จะมายืนอย่างทรนงองอาจและก็เป็นฝ่ายค้านครับ
คือถ้าเราแกะรอยคำพูดของร้อยเอกธรรมนัสเมื่อวานเนี่ยมันก็จะมีคำที่แบบเป็นคำคมๆอยู่ 2-3 คำเนาะอย่างเช่นอันแรกก็บอกเนี่ยนะมันเหมือนกับยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานถอดรหัสอะไรได้จากคำนี้บ้างไหมคะ
คืออย่างนี้ครับร้อยเอกธรรมนัสท่านต้องรู้ว่าพรรค ภูมิใจไทยนะมันเป็นมรดกทางการเมืองของใคร
อืม
เพราะ รัฐธรรมนูญเขากำหนดว่านายกรัฐมนตรีเป็นได้ไม่เกิน8 ปี อย่างเก่งเนี่ยนายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ย ท่านก็จะเป็นนายกได้อีกแค่เพียง7 ปีเศษๆน่าจะอีกสักหนึ่งสมัยท่านก็คงไม่เอาแล้วล่ะ
อืม
ดังนั้นคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อเนื่องจาก ท่านอนุทินเนี่ย มันก็ต้องเป็นคนของตระกูลชิดชอบ ดังนั้นเนี่ยคนที่เขาวางเกมเขามองเรื่องนี้ในระยะยาว เขาคงไม่ปล่อยให้มีกลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองใดมาทำให้ความหวังที่คนตระกูลชิดชอบ จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อืม
อุปสรรคจะต้องไม่มี ดังนั้นการที่สกัดกั้น ไม่ให้กล้าธรรมเข้าร่วมรัฐบาล หรือยื่นเงื่อนไขว่าถ้าอยากเข้าร่วมรัฐบาลก็ได้กระทรวงเกรดบีไปเนี่ย มันก็คือการตัดแขนตัดขาบอนไซไม่ให้พรรคกล้าธรรมเนี่ยมีกำลังมีอิทธิฤทธิ์ที่จะไปขัดขวางไม่ให้คนตระกูลชิดชอบเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจาก นายกรัฐมนตรีอนุทิน
อืม
นี่คือการวางเกมไว้แล้ว เพราะเราเห็นหลังจากการเลือกตั้งจบลง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างฉับพลันทันที
อืม
นั่นคือ เขามองว่าร้อยเอกธรรมนัส ไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ใช่คนที่ไม่มีฝีมือ เป็นคนที่มากฝีมือสามารถที่จะขยับขึ้นมาได้ถึง58เพียงแค่มีกระทรวงหลักกระทรวงเดียวก็คือกระทรวงเกษตร
อืม
ถ้ายังปล่อยให้มีอำนาจนานกว่านี้ อยู่ในตำแหน่ง2 ปี ถ้าไปเป็นรองนายกคู่กับรัฐมนตรีเกษตรในรัฐบาลอนุทิน2 ปี 3 ปีการเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคภูมิใจไทยจะเจอคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือพรรคกล้าธรรม
อืม
ดังนั้นการตัดไฟแต่ต้นลมจึงเกิดขึ้นและผมเชื่อว่านี่คือเกมที่ วางแผนโดยคนที่ต้องการจะมอบมรดก พรรคภูมิใจไทยให้กับคนตระกูลชิดชอบที่ต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากอนุทินชาญวีรกูลครับ
หมายถึงคุณชัยชนกหรือเปล่าคะคนที่เขาบอกว่าวางตัวไว้เป็นทายาท
แน่นอนครับเป็นการเตรียมพร้อม ที่จะให้คุณชัยชนก ได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของตระกูลชิดชอบนะครับ
อืม
เป็นความฝันของพ่อคุณชัยชนกเลยล่ะ เตรียมลูกชายตั้งแต่ส่งไปเรียนอังกฤษ เตรียมตั้งแต่เอามาเล่นการเมืองและเป็นเลขาธิการพรรค ผม ตั้งคำถามง่ายๆว่าคนอายุ30กว่าปีเนี่ย36
ค่ะ
37ปีเนี่ย ถ้าไม่มีพ่อชื่อเนวินชิดชอบ ใครจะเลือกมาเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
อืม
ถามกันตรงๆอย่างนี้ล่ะดังนั้นเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วและเมื่อเราเห็นร้อยเอกธรรมนัสก็ต้องเห็น ผู้กองธรรมนัสต้องเห็นว่านี่ คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่เขาวางไว้เขาไม่ต้องการให้มีคู่แข่งของชัยชนก เพราะพรรคกล้าธรรมมีวิธีการรูปแบบการหาเสียง การหาคะแนนเช่นเดียวกับพรรค
อืม
ภูมิใจไทย ดังนั้นตลาดนี้ เป็นตลาดที่ภูมิใจไทยถือครองอยู่ จึงไม่ยอมให้มีคู่แข่งมาชิงตลาดตรงนี้ไปและคู่แข่งคนสำคัญก็คือพรรคกล้าธรรมครับ
อืมคือถ้ามองว่าเขาวางหมากกันแบบนี้แสดงว่าเขามั่นใจว่าเขาจะครองอำนาจยาวนานอย่างน้อย10 ปีเลยเหรอคะ
ส่วนใหญ่คนที่เขาขึ้นไปมีอำนาจ คิดอย่างนี้ทุกคนครับ
อืม
ท่านพิธีกรก็ น่าจะอยู่ในเหตุการณ์ที่ คุณหญิงของ พลเอกสุจินดา ฝันว่าบินข้ามภูเขา3ลูก
อืม
แล้วก็มีหมอดูชื่อดังของเมืองไทยนี่ทายว่าจะอยู่ในอำนาจ เป็น10ปี แล้วก็มาพาดหัวหนังสือพิมพ์กันตอนนั้นก็ประมาณสักช่วงจบการรัฐประหารปี 2534 35 นะครับก็มีการฝันกันอย่างนี้
อืม
สุดท้ายก็อยู่ได้เพียงแค่ 40 กว่าวัน หรือกรณีของ พรรคไทยรักไทย เปิดประชุมที่เมืองทองธานีประกาศจะเอา ห้างหลักสี่พลาซ่า ในอดีตนะครับเป็นที่ทำการพรรคไทยรักไทยแล้วประกาศว่าจะครองอำนาจต่อเนื่องยาวนาน16ปี
อืม
แล้วก็เป็นยังไงครับเป็นได้เข้าปีที่5ก็เจ๊ง คือไอ้คนคิด ก็คิดว่าตัวเองจะอยู่ในอำนาจนาน ส่วนคนที่กำหนดว่าจะอยู่ในอำนาจได้นานหรือไม่นั้นไม่ใช่คนที่นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ใช่รัฐมนตรีนะและไม่ใช่พวกสสด้วย
อืม
พี่น้องประชาชนคนไทยนี่แหละจะเป็นคนให้คำตอบว่า จะอยู่ในอำนาจได้นานหรือจะอยู่ในอำนาจได้ไม่นานเหมือนพลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นไม่นาน สักพัก ลากยาวมาจนถึง8ปี9ปีเห็นไหมครับมันแตกต่างกันมันมีเงื่อนไข หลากหลายที่เกิดขึ้นมาในขณะที่บริหารราชการแผ่นดินครับผม
อืม คือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเมื่อวานมีคำพูดคำหนึ่งด้วยว่าเหมือนกับใครอย่ามาบีบนะถ้าบีบเนี่ยผมสวนนะแล้วถ้าใครทะเลาะกับผมนี่ระวังจะฝันร้าย ถอดรหัสเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็เป็นคำที่ร้อยเอกธรรมนัส ผู้กองแกใช้บ่อยนะครับแกก็คงมีความลับก็คงมีข้อมูลซึ่งนักการเมืองที่มีความลับของคนอื่นมีข้อมูลของคนอื่นก็จะเป็นประโยชน์
อืม
ทางการเมืองของตนเองนั่นคือจะไม่มีใครกล้าไปรังควานจะไม่มีใครกล้าทำร้ายเขาเพราะถ้าจะมาทำร้ายเขาหรือรังควานเขาเนี่ยเขาก็จะเอาความลับนี้ออกไปเปิด แล้วก็ทำให้ คนที่จะมาทำร้ายเขาเนี่ยได้รับผลกระทบซึ่งมันก็ไม่ได้มีแต่ประเทศไทยนะครับ มันก็มีกันเกือบทุกๆประเทศแหละที่ใช้วิธีการแบบ blackmail politics ก็คือขู่กรรโชกทางการเมือง
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ผมไม่ทราบว่า ผู้กองธรรมนัสเนี่ยสังหรณ์ใจเรื่องนี้ไหม
อืม
มีการออกข่าวในเช้าวันที่ 12 กุมภาพันธ์
อืม
โดยสื่อมวลชน อาวุโสที่จัดรายการทีวีตอนเช้า บอกว่า คืนนี้ก็คือคืนวันที่ 12 การจัดตั้งรัฐบาลก็จะจบแล้ว
อืม
ผู้กอง กับ นายกอนุทิน จะไปพบกัน เวลา 3 ทุ่ม กับ super very very VIP คนหนึ่ง การจัดตั้งรัฐบาลจบแล้ว หลังจากข่าวนี้ออกอากาศเวลา 8 โมงเศษๆจากทีวีช่องหนึ่ง
อืม
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองชนิด กลับจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะครับ การติดต่อกันระหว่างพรรคภูมิใจไทย กับพรรคกล้าธรรมถือว่า ขาดสะบั้นตั้งแต่วันที่ 12 หลังจากข่าวนี้ออกมา นั่นแสดงว่าข่าวนี้ จะเป็นข่าวที่ พลิกสถานการณ์จากการที่จะได้ร่วมรัฐบาลกลายเป็นว่าทำอย่างไรก็ได้ อย่าให้พรรคกล้าธรรม ได้เป็นรัฐบาล และมันก็เป็นมาตลอดไงครับเพราะเราดูการปฏิบัติระหว่างพรรค ภูมิใจไทยกับพรรคอื่นๆไม่เหมือนการปฏิบัติกับพรรคกล้าธรรมปฏิบัติต่อเพื่อไทยปฏิบัติต่อพรรคเล็กพรรคน้อยนี่ให้เกียรติ นั่งแถลง ส่วน พรรคกล้าธรรมถึงขนาดต้องไปตื้อกันที่งานศพงานพระราชทานเพลิงศพแต่ก็ได้รับคำตอบว่ายังมีขั้นตอนมากมายต้องประกาศรับรองก่อน ต้อง มีการเลือกประธานสภาก่อน ต้องโหวตนายกเสร็จก่อนขั้นตอนการจัดตั้งรัฐบาล ถึง จะเกิดขึ้นซึ่งมันไม่มีที่ไหนในโลกเป็นนะครับมันต้องตกลงกันก่อน
อืม
ตกลงกันก่อนตั้งแต่ก่อนโหวต เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่นั่นคือการปฏิเสธ
อะไรคือจุดพลิกสถานการณ์หรือมีใครที่เป็นคนพลิกสถานการณ์นี้เหรอคะ
จะเรียกว่า รัฐพันลึกก็ได้หรือจะเรียกว่า Deep State ก็ได้เดินเกมนี้อยู่เพราะมันทำให้คนที่ดีๆกันอยู่นี่ ช็อตไปเลย
อืม
หมายถึงว่าต่อกันไม่ติดเลย เพราะข่าวที่ออกตอนเช้าของวันที่12กุมภาพันธ์นั่นแหละครับมันทำให้ทุกอย่างเนี่ย ขาดสะบั้น
อืม
ซึ่งผมว่าผู้กองธรรมนัสก็น่าจะรู้ ว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไร แต่ความพยายามที่จะดันทุลังนั้นน่ะ มันเป็นความพยายามที่สูญเปล่า
อืม
ดังนั้นจึงขอแนะนำ ผ่านรายการของคุณสมจิตนี่แหละว่าผู้กองก็ ต้องยอมรับแล้วแหละว่า เจออุปสรรคชิ้นใหญ่ ที่ มันเป็นการเจือสมกันด้วยผลประโยชน์ คนสำคัญในบ้านเมือง ไม่ต้องการที่จะให้พรรคกล้าธรรม เข้าร่วมรัฐบาลประกอบกับ ผู้ที่มีอำนาจตัวจริงของพรรคภูมิใจไทย ก็ไม่ต้องการให้ชัยชนกมีคู่แข่งที่ อันตรายในการที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคตมันก็เลยเจือสมกันด้วยประโยชน์ทางการเมืองร่วมกันเป้าหมายทางการเมืองร่วมกันมันก็เลยจึงเกิดวันนี้ขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเราต่อจิ๊กซอว์ย้อนหลังไปอ่ะมันก็แบบอาจจะมีบริบทที่คล้ายกันเพียงแต่ผลลัพธ์เหมือนจะต่างกันอย่างที่เมื่อสักครู่ ทางคุณไทกรบอกว่าเนี่ยมันเหมือนกับจะมีการเจรจากับที่สื่อมวลชนบางคนเรียกว่า super very very VIP เนาะจริงๆไอ้คำนี้มันก็ถูกใช้มาตั้งแต่ตอนที่จะดันคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกแล้ว
ครับ
แล้วก็ถูกใช้ว่าเพราะมีจุดเชื่อมต่อนี่แหละเลยทำให้ทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยต้องเหมือนกับหักหลังทาง คุณทักษิณชินวัตรแล้วก็มาหนุนคุณอนุทินด้วยรากตรงเนี้ยทำไมมันถึงเปลี่ยนทิศไปขนาดนั้นได้อะคะ
สถานการณ์เปลี่ยนก็คือ จุด ที่เชื่อมต่อ Super Very Very VIP ตอนที่จะตั้ง รัฐบาลอนุทิน ที่ร้อยเอกธรรมนัสพา พวกกล้าธรรมออกจากการหนุนพรรคเพื่อไทยมันเป็นเพียงแค่ข่าวที่พวกเราคุยกัน ไม่ได้เคยออกสื่อเลยนะครับ เป็นเพียงแค่ กระแสลอยมาตามสายลมแล้วเราได้ยิน แต่ครั้งนี้ มันออกที่สถานีโทรทัศน์ ตอนเช้า ของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ซึ่งมันเป็นการประกาศให้คนทั้งประเทศไทยรู้ว่า มีการนำ กรณี Super Very Very VIP นี่มาใช้ในการจะจัดตั้งรัฐบาลซึ่งเรื่องนี้มันนำมาซึ่งความเสียหาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินเกมที่ผิดพลาดนะครับถ้า สมมุตินะครับเอาเป็นสมมุติว่าถ้าผู้กองต้องการที่จะพา
ค่ะ
นายกอนุทินไปคุยกับ super very very VIP ก็พาไปสิครับไม่มีใครรู้นะ แล้วทำไม ถึงต้องไปบอกกับสื่อมวลชนอาวุโส แล้วสื่อมวลชนอาวุโสก็ไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับเลย <laughs> ก็มาพูดให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศฟัง คนก็ได้ยินหมดประเทศ นั่นแหละคือความเสียหายที่เกิดขึ้นและผมในความรู้สึกผมนะ
ค่ะ
ผมมองว่าตรงนี้แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กล้าธรรมต้องถูกถอดออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ปล่อยข่าวที่ไม่ควรปล่อยอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับแล้วมันจะเกิดความเสียหายและผมมั่นใจว่า หลังจากมีข่าวนี้ออกมา ในตอนเช้าวันที่ 12 มีขบวนการในการเจรจากับพรรคเพื่อไทย อาจจะไม่ใช่ภูมิใจไทยไปเจรจาโดยตรง อาจจะมีใครแอบเข้า ประตูหลังของพรรคเพื่อไทยแล้วไปพูดว่าถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องมาหนุนนายก อนุทินและสิ่งที่คุณเผชิญปัญหาอยู่ทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่ในเรือนจำไม่ว่าจะมีคดีอยู่ ก็จะเป็นผลบวกกับพวกคุณ
อืม
ทำให้การตัดสินใจร่วมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนี่มันง่ายเหลือเกินรวดเร็วเหลือเกินกดปุ่มปั๊บเดินไปปุ๊บเลยแบบนี้นะครับนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยการเมืองไทยมันไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นปกติ
อืม
มันก็จะมีเรื่องไม่ปกติเกิดขึ้นและมันจึงทำให้เกิดผลที่เราคาดหมายว่า1 บวก 1เป็น2นั้นมันไม่ใช่มัน1 บวก 1เป็น3เป็น4เป็น5ไปเลยนะครับ
อืม คือหมายถึงบนกระดานอำนาจเนี่ยคุณไทกรมองว่ามันไม่ใช่แค่ จะต้องจัดสรรตำแหน่งกันให้บ้านใหญ่เท่านั้นแต่มันอาจจะมีใครที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังของแต่ละพรรคการเมืองหรือคนที่เป็นแกนนำเนี่ยก็มีความต้องการที่ต้องผลักดันด้วยอย่างนั้นค่ะ
ถูกต้องครับการเมืองไทยไม่ใช่เรื่องที่1 บวก 1เป็น2จำยุคสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์ เลือกตั้งได้101คน ตอนนั้นหัวหน้าพรรคชื่อท่านพิชัยรัตตกุล ประกาศพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีและกำลังจัดตั้งรัฐบาล
อืม
แต่ มีใครบางคนไปพบ ท่านพิชัยก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่า ได้รับข้อมูลใหม่ ต้องสนับสนุนให้พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
อืม
จบไงครับไอ้ข้อมูลใหม่นี้มันมี แล้วก่อนหน้านั้นอีกสมัยยุคท่านประมาณ ชนะ70กว่าเสียงพรรคชาติไทยเตรียมตัวจัดตั้งรัฐบาลนี่คือคนสำคัญเล่าให้ผมฟังเลยนะครับเอ่ยชื่อท่านก็ได้ไม่เสียหายก็คือท่านอุทัยพิมพ์ใจชนเล่าให้ฟัง
ค่ะ อืม อ่า
บอกว่ามันไม่ใช่ปกตินะการเมืองไทยท่านประมาณจะเป็นนายกสักพักมีข้อมูลใหม่มาอีก ท่านประมาณก็กลายเป็นฝ่ายค้านทันที
อืม
นะครับนี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้น ในการเมืองไทยซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องปกติและยิ่งสถานการณ์การเลือกตั้งที่มีพรรคการเมืองบางพรรคที่ถูกมองว่ามีแนวความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันมากมายเนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในระหว่างที่กำลังรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอยู่มันยิ่งทำให้คนที่ เขาต้องการให้ประเทศเนี่ย เดินหน้าไปอย่างราบรื่นค่อยๆเปลี่ยนเนี่ยเขายิ่งจะต้องออกแรงอย่างหนักในการที่จะควบคุมให้สถานการณ์เนี่ย เดินหน้าไป โดยประเทศสังคมได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ
แต่ถ้าเรามองในแง่ของคณิตศาสตร์การเมืองเนี่ยถ้าพรรคภูมิใจไทยเลือกทางนี้เนี่ยเขาก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะเหมือนกับเอาอนาคตตัวเองไปฝากไว้กับเพื่อไทยที่อาจจะพลิกตัวเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าพลิกปุ๊บคุณก็ล้มเหมือนกันอะไรแบบนี้
เรื่องนี้เขาน่าจะคิดคำนวณและน่าจะมีการรับปากรับคำและเขาก็ต้องมีเงื่อน ตายในการผูกเจ้าของพรรคเพื่อไทยไว้
อืม
เงื่อนตายนะครับที่จะผูกเจ้าของพรรคเพื่อไทยนั่นหมายความว่าถ้า พรรคเพื่อไทย จะทิ้งตัวหรือ จะเลิกสนับสนุนทันทีทันควันเหมือนที่พรรคพลังธรรมทำกับรัฐบาล นายกชวนหลีกภัยในขณะที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องสปก 4-01 ไปประชุมกันตอนเช้ามีมติงดออกเสียงทำให้นายกชวนจะต้องยุบสภาทันทีเลยนั่นน่ะ
อืม
ผมว่าเขาน่าจะมีอะไรไปผูกมัดไว้เป็นเงื่อนตายพูดง่ายๆว่าถ้า เห็นร่องรอยว่าจะหักหลังกันเมื่อไหร่ก็กระตุกเชือกทันที
อืม
บ่วงก็จะรัดคอเลยผมคาดว่าน่าจะมีเรื่องนี้
อืม
แต่ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับเพราะว่า เรื่องมันเยอะเหลือเกินไม่รู้ว่าจะเรื่องไหนเนี่ยเรื่องมันเยอะมันเอาได้ทุกเรื่องนะครับ
อืม
อย่าง157กรณีสนับสนุน ให้เจ้าหน้าที่กระทำผิดในกรณีนักโทษเทวดาเนี่ยจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะคำสั่งศาลฎีกามันเขียนไว้แล้วว่ามีส่วนร่วม
อืม
ในการกระทำและตัวเองได้รับผลประโยชน์ เอาเมื่อไหร่ก็ได้157เนี่ย
อืม
สอง เรื่อง112อีก จากที่ ไม่อุทธรณ์ อัยการสูงสุดก็เขียนคนเดียวเลยว่าอุทธรณ์เลยเห็นไหมครับ
อืม
มันก็มีเรื่องนี่เรื่องของคุณทักษิณนะส่วนเรื่องของคุณแพทองธารเยอะแยะไปหมด นับนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วเลย และส่วนคุณยิ่งลักษณ์อีกโอ้เยอะแยะครับ
ค่ะ เออ
จะจัดการได้ผมว่า เขาน่าจะมีอะไรที่สามารถที่จะ เป็นเงื่อนตายในการผูกกับพรรคเพื่อไทยไว้
อืมคือแต่ถ้าเราคิดในบริบทนี้มันก็น่าเศร้าเหมือนกันนะคุณไทกรคะก็คือมันเหมือนกับว่าเท่ากับ กลไกในทุกองคาพยพเนี่ยมันจะถูกมองได้ทันทีว่ามันถูกสั่งได้ทั้งที่มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมด้วย
โลกแห่งความเป็นจริงครับ
อืม
ผมเนี่ยพอผมอายุมากขึ้นแต่ก่อนผมก็ฝันเหมือนกับพวก น้องๆที่อยู่ในพรรคประชาชนเนี่ย ผมก็ติดตามการเมืองมานานตั้งแต่สมัย ปี18นะครับสนใจตั้งแต่เด็กปี19มาพลเอกเกรียงศักดิ์มาคณะปฏิรูปปฏิสังขรณ์มาพลเอกเปรมดูมาตลอด เหมือนเดิม มันก็เป็นอย่างนี้แหละ โลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นอย่างนี้ แต่เราในฐานะที่ทำหน้าที่ ในการเผยแพร่ข้อเท็จจริงสิ่งที่เราทำได้ก็คือ บอกให้ประชาชนทราบเรื่องจริง
อืม
เมื่อประชาชนทราบความจริงแล้วคนที่จะทำให้ ระบบยุติธรรมมันบิดเบี้ยวหรือจะใช้อำนาจนอกระบบมากเกินไปก็จะเกิด เขาเรียกว่าจะเกิดการยับยั้งชั่งใจ เหมือนกรณีผมย้อนให้คุณสมจิตและท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ฟังก็คือเช้าวันที่12กุมภาพันธ์
อืม
มันเป็นคุณูปการ ให้เห็นว่าการเปิดเผยของสื่อมวลชนอาวุโส ออกทีวี มันทำให้ สิ่งที่ไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวในการจัดการทางการเมืองเนี่ย ต้องหยุดชะงักเลยบางคนจะต้องหยุดชะงักไม่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยเพราะประชาชนทั้งประเทศรู้
อืม
แสดงว่าถ้าจะพิสูจน์ว่าไม่มีอำนาจนอกระบบเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลพรรคกล้าธรรมก็ต้อง ไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
เพราะพรรค ภูมิใจไทยไปจับกับเพื่อไทยเสียงมันเกิน250ไปแล้วก็รวมเสียงพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามามันจะมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเอาพรรคกล้าธรรมเข้ามา
อืม
ก็อาจจะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราครับ
อืมสุดท้ายค่ะคุณไทกรคิดว่าเราจะได้เห็นรัฐบาลอนุทิน2ในภาพลักษณ์แบบไหนยังไงบ้างคะ
ท่านนายกเขามีเดิมพันสูงนะครับ เรื่องการทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวจากภาวะซึมในระยะยาวนี่ก็เป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่ง
อืม
แต่สิ่งที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีอนุทิน ล้มเหลวเนี่ยมีอยู่2กรณี
อืม
กรณีที่1คือไม่จัดการพวก888ไอ้สส888ทั้งหลายเนี่ยนะครับยังปล่อยให้ลอยนวลอยู่โดยเฉพาะคำแถลงของชัยชนกชิดชอบซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคนะครับบอกว่ามีอยู่10คน ตอนนี้มันจับไปแค่3คนออกหมายเรียก1คนวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยหรือวันนี้เนี่ย ว่าน่าจะไม่ไปแล้วล่ะ แล้วอีก6คนไปไหนไอ้สสไอ้ผู้สมัครสส
อืม
มันต้อง เดินให้มันจบ กับเรื่องที่2เรื่องทุนเทาที่พรรคประชาธิปัตย์เอาไปยื่นต่อปปง. ถ้า นายกรัฐมนตรีอนุทินไม่ดำเนินการจัดการกลุ่มเพื่อนเบนทั้งหลายเนี่ยกลุ่มเพื่อนเบนสมิธเครือข่ายของยิมเลียกเครือข่ายของ เฉินจือเครือข่ายของก๊กอานของลียงพัฒน์และก็รายชื่อที่เฉินจือ บอกว่ามีคนไทยเข้าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของเขานี่ประมาณ 1,000 คนถ้ารัฐบาลอนุทินไม่จัดการตรงนี้แหละครับ จะเป็นหายนะของรัฐบาลและประชาชนก็จะมองรัฐบาลอนุทินกลายเป็นรัฐบาลที่ปกป้องทุนเทาซะเอง ความน่าเชื่อถือก็จะหมดการล้ม ของรัฐบาลจะเกิดขึ้นได้โดยง่ายครับ